อยู่เขื่อนเด้อค่ะเขื่อนอุบลรัตน์สวยๆค่ะพี่น้อง วันนี้มาเล่นเขื่อนพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงบ่าย ขายน้ำสวยๆจ้า หนามาเที่ยวพี่น้อง สวยจ้า ดอกไม้ สวยคัก เบิ่งในพี่น้องสีสดใส
ไปเลย ว่ายน้ำนี้เลย
สวัสดีค่ะ อยู่เขื่อนเด้อค่ะเขื่อนอุบลรัตน์สวยๆค่ะพี่น้อง สวยๆ สีสดใสสวยๆ ทางนี้สิเป็นวิวหนองน้ำ มาเด้อจ้าสวยๆค่ะ ทางนี้เป็นวิวภูเขา วิวภูเขาสวยๆ ไปค่ะ คุณแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ หนามาเที่ยวพี่น้อง สวยจ้า ดอกไม้ สวยคัก เบิ่งในพี่น้องสีสดใส ร้าน ขายเครื่องดื่มขายน้ำ วันนี้มาเล่นเขื่อนพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงบ่าย วันนี้มาเล่นเขื่อนพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงบ่ายมาเด้อจ้าสวยๆค่ะ สวยๆจ้า มาเด้อจ้าสวยๆค่ะ ไปค่ะ คุณแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ อยู่เขื่อนเด้อค่ะเขื่อนอุบลรัตน์สวยๆค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ผมแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ มาเด้อจ้าสวยๆค่ะ ทางนี้เป็นวิวภูเขา วิวภูเขาสวยๆ วันนี้มาเล่นเขื่อนพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงบ่าย อยู่เขื่อนเด้อค่ะเขื่อนอุบลรัตน์สวยๆค่ะพี่น้อง ร้าน ขายเครื่องดื่มขายน้ำ หนามาเที่ยวพี่น้อง สวยจ้า ดอกไม้ สวยคัก เบิ่งในพี่น้องสีสดใส ทางนี้เป็นวิวภูเขา วิวภูเขาสวยๆ หนามาเที่ยวพี่น้อง สวยจ้า ดอกไม้ สวยคัก เบิ่งในพี่น้องสีสดใส สวยๆพี่น้อง บรรยากาศ ร้าน ขายเครื่องดื่มขายน้ำ วันนี้มาเล่นเขื่อนพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงบ่าย
ไปเลย ว่ายน้ำนี้เลย
สวัสดีค่ะ สวยๆค่ะ ผมแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ สวยๆจ้า
ไปเลย ว่ายน้ำนี้เลย
สวัสดีค่ะ
ไปเลย ว่ายน้ำนี้เลย
สวัสดีค่ะ อยู่เขื่อนเด้อค่ะเขื่อนอุบลรัตน์สวยๆค่ะพี่น้อง ร้าน ขายเครื่องดื่มขายน้ำ สวยๆพี่น้อง บรรยากาศ ไปค่ะ คุณแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ มาเด้อจ้าสวยๆค่ะ สวยๆค่ะ คุณแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ สีสดใสสวยๆ ทางนี้สิเป็นวิวหนองน้ำ สวยๆจ้า ร้าน ขายเครื่องดื่มขายน้ำ สีสดใสสวยๆ ทางนี้สิเป็นวิวหนองน้ำ ทางนี้เป็นวิวภูเขา วิวภูเขาสวยๆ สวยๆพี่น้อง บรรยากาศ สวยๆพี่น้อง บรรยากาศ
ไปเลย ว่ายน้ำนี้เลย
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าสวยๆค่ะ ไปค่ะ คุณแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ ไปค่ะ คุณแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ สีสดใสสวยๆ ทางนี้สิเป็นวิวหนองน้ำ ทางนี้เป็นวิวภูเขา วิวภูเขาสวยๆไปค่ะ เป็นแต่มาเที่ยวเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า สวยๆ สีสดใสสวยๆ